สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็จะพามานั่งรถไฟนะคะ จากปากช่องนะคะไปสีคิ้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นการทำทางรถไฟรางคู่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือทางรถไฟรางคู่นะคะ เราเริ่มตั้งแต่ปากช่องนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะสายอีสานนะคะ ก็จะมีการทำทางรถไฟรางคู่แล้วก็ทำทางรถไฟความเร็วสูงมาคู่ๆกันนะคะ ส่วนจะแยกกันยังไงว่าส่วนไหนเป็นของรางคู่อีกส่วนไหนเป็นของทางรถไฟความเร็วสูงก็รอดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะพามาดูการทำทางรถไฟรางคู่นะคะ จากปากช่องจนถึงสีคิ้วนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นทางรถไฟรางคู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะทำออกมาตลอดแนวทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาดูวิวทั้งสองข้างของเขื่อนริมตะคองนะคะ แล้วก็จะพาชมทางรถไฟรางคู่ไปควบคู่กันไปด้วยนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ซ้ายมือนี่ก็คือทางรถไฟรางคู่นะคะ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นฝั่งทางวิวเขื่อนลำตะคองนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับกันดูนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟรางคู่นะคะ ที่ทำควบคู่กันมากับเส้นที่วิ่งอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ตลอดระยะทางยิงยาวจนถึงคลองขนานจิตเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับทางรถไฟสายอีสานนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า เขาจะทำควบคู่กันมาด้วยนะคะ ระหว่าง รถไฟรางคู่กับรถไฟความเร็วสูงนะคะ เขาทำควบคู่กันมานะคะ ส่วนจะแยกกันยังไงยกระดับตรงไหนนี่ ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาดูเป็นช่วงๆนะคะ จากช่วงลำตะคองจนถึงสีคิ้วเนี่ย จะเป็นทางรถไฟรางคู่นะคะ จากสีคิ้วจนถึงสูงเนิน จะเป็นของทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ อันนี้ให้เราแยกจุดให้ออกนะคะ แล้วเราจะพาไปดูทีละจุดทีละจุดนะคะด้วยวิวข้างทางสองฝั่งข้างทางนี้นะคะ ก็จะสวยงามไปคนละแบบนะคะ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเห็นทางรถไฟรางคู่นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองนะคะ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็พามาชมวิวสวยๆนะคะ สำหรับริมเขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วก็ชมการทำทางรถไฟรางคู่ไปควบคู่กันด้วยนะคะ สถานีรถไฟข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นสถานีซับม่วงนะคะ ซึ่งรูปแบบของอาคารผู้โดยสารก็จะถูกปรับปรุงใหม่นะคะ สำหรับรถไฟสายอีสานนะคะ ถ้านั่งรถไฟสายอีสานก็จะสังเกตถึงรูปแบบของอาคารนะคะ จะถูกปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่แทบทุกสถานีนะคะนี่นะคะ รูปแบบของอาคารนะคะ ก็เริ่มทำใหม่นะคะ เป็นสถานีย่อยนะคะ สถานีเล็กๆนะคะ สถานีซับม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูวิวสองฝั่งทางนะคะ ความสวยงามของริมเขื่อนลำตะคองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวถิ่นอีสานนะคะ ยังไม่ได้มาชมวิวแถวถิ่นอีสานนะคะ สำหรับน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็จะอาสาพาชมนะคะ สำหรับริมเขื่อนลำตะคองนะคะทีนี้เราจะมาฝั่งขวามือนะคะ สำหรับฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเห็น เอ่อ เขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วก็ทางรถยนต์นะคะ ควบคู่กันมาด้วยนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่เป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ เป็นช่วงหัวเขื่อนนะคะ ก็จะให้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ให้ความสดชื่นนะคะ เราจะมาฝั่งซ้ายมืออีกทีนะคะ เราจะมาดูวิว ของ รางรถไฟรางคู่นะคะ วิวตรงนี้จะสวยงามมากนะคะ เราก็จะเห็น หัวรถไฟนะคะ ที่ตีโค้งแบบนี้นะคะ ก็ จะเป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่เส้นข้างหลังนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เคยมาสายอีสานนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ สายอีสานก็มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากนั่งรถไฟเที่ยวสายอีสานนะคะ ก็ ขอเชิญชวนนะคะ สายอีสานก็ให้ความสวยงามไม่แพ้สายอื่นๆนะคะ สำหรับใครที่ อยากท่องเที่ยวทางรถไฟนะคะ สายอีสานก็เป็นอีกสายหนึ่งนะคะ ที่ให้ความสวยงามแล้วก็โดดเด่น ในอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราจะมาดูฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งขวามือนี่ก็ จะเห็นวิวของลำตะคองนะคะ ที่ให้ความสบายตาแล้วก็ สดชื่นนะคะ มุมนี้ก็ จะเห็นทางรถยนต์นะคะ แล้วก็ จะเห็นหัวรถไฟช่วงตีโค้งด้วยนะคะ ก็ให้ความสวยงาม ในอีกรูปแบบนึงนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนี่คือ เขายายเที่ยงนะคะ ข้างหน้านะคะ ช่วงข้างล่างก็จะเป็น แม่น้ำลำตะคองนะคะ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงนะคะ เราจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ช่วงตีโค้งนี่ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะให้ความสวยงามมากๆเลยสำหรับช่วงรถไฟตีโค้งนะคะ เราก็ชะโงกหน้าดูนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเห็นหัวรถไฟแบบนี้นะคะ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความสดชื่นนะคะ ที่นี่สายอีสานนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็แนะนำให้มานะคะ แนะนำให้มานั่งรถไฟชมเขื่อนลำตะคองนะคะ เป็นวิวที่สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับสายอีสานนะคะพอมาฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะเห็นรางรถไฟรางคู่นะคะ ซึ่งตลอดแนวทางตั้งแต่ปากช่องมานะคะ ก็จะทำมาแบบนี้เรื่อยๆตลอดเส้นทางนะคะ สำหรับรางรถไฟรางคู่นะคะเราย้ายมาฝั่งขวามือบ้างนะคะ มาดูแม่น้ำลำตะคองนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขื่อนลำตะคองนะคะ ถ้ามองดูไกลๆอีกนิดนะคะ เราก็จะเห็น เอ่อ เส้นมอเตอร์เวย์สายอีสานนะคะ ที่อยู่กันคนละฟากฝั่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นชัดกว่านี้นะคะ รอดูช่วงนั้นนะคะ สำหรับเอ่อมอเตอร์เวย์สายอีสานนะคะ ซึ่งระหว่างทางรถยนต์กับทางรถไฟเราก็ไม่ได้ห่างไกลกันนะคะ แค่อยู่คนละฟากฝั่งของเขื่อนลำตะคองก็แค่นั้นเองนะคะ พอไปถึงอีกจุดหนึ่งเราจะเห็นเด่นชัดมากกว่านี้นะคะ จุดนี้เราจะเห็นเด่นชัดมากนะคะสำหรับมอเตอร์เวย์นะคะ เส้นสีขาวๆที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นเส้นมอเตอร์เวย์สายอีสานนะคะ ซึ่งสงกรานต์นี้ก็ จะเปิดให้ใช้งาน เปิดฟรีนะคะ ยังไม่ได้เก็บตังค์นะคะสำหรับมอเตอร์เวย์สายอีสานนะคะ ก็ถ้าใครเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ลองขึ้นมอเตอร์เวย์ดูนะคะ ถ้ามากลางวันก็จะเห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าวิ่งกลางคืนก็ อาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ช่วงรถไฟตีโค้งแบบนี้นี่จะสวยงามมากไปอีกแบบนะคะ พอไปถึงจุดข้างหน้านะคะ เราจะเห็นมอเตอร์เวย์สายอีสานที่เด่นชัดมากเลยนะคะ สำหรับจุดข้างหน้านะคะ เราจะอยู่ใกล้กันมากที่สุดนะคะ ระหว่างทางรถไฟกับเส้นมอเตอร์เวย์นะคะ สายมิตรภาพนะคะ บริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นกันชัดมากนะคะ ระหว่างเส้นมิตรภาพนะคะ สายมอเตอร์เวย์กับทางรถไฟนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะสลับข้างให้ดู ซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ เราจะได้เห็นวิวทั้งสองฝั่งนะคะ สำหรับฝั่งนี้ก็ฝั่ง แม่น้ำลำตะคองนะคะ ฝั่งของ รถยนต์นะคะ มอเตอร์เวย์สายอีสานที่เห็นเส้นสีขาวๆนะคะ สลับมาฝั่งซ้ายมือบ้างนะคะ เราก็จะเห็นทางรถไฟรางคู่นะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงของรถไฟตีโค้งนะคะ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็สดชื่นไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะคะ ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำลำตะคองนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นรางรถไฟรางคู่นะคะ ที่กำลังทำควบคู่กันมากับทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงไหนที่เขาจะแบ่งเป็นของรางคู่อีกช่วงไหนที่เขาจะแบ่งเป็นของทางรถไฟความเร็วสูงนี้ก็รอติดตามดูอีกทีนะคะว่าเขาจะแบ่งช่วงกันยังไงนะคะฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเขื่อนลำตะคองนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะเส้นมอเตอร์เวย์นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ จะเห็นชัดที่สุดเลยนะคะ ตลอดแนวทางเลยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของสถานีรถไฟคลองขนานจิตนะคะ ก็จะมีการเตรียมหมอนรถไฟมารอไว้เยอะมากเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราใกล้กันมากที่สุดนะคะ ระหว่างทางรถไฟกับทางรถยนต์นะคะ สายมิตรภาพสายมอเตอร์เวย์นะคะ เราจะเห็นเด่นชัดมากๆก็ตรงนี้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องใหม่ช่องรถไฟไทยด้วยนะคะ คืบหน้ายังไงก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ